พิธีกรชื่อดังอั๋นภูวนาทออกมาโพสต์อาลัยนักธุรกิจชื่อดังไฮโซดารุณีหลังเสียชีวิตในวัย 74 ปี ที่ประเทศสหรัฐอเมริกา เรียกได้ว่าเป็นข่าวช็อกของวงการเลยก็ว่าได้สำหรับการจากไปของนักธุรกิจชื่อดังไฮโซดารุณีหรือ ดารุณีกฤษบุญญาลัยอดีตแกนนำนปช.หลังเธอเสียชีวิตในวัย 74 ปีที่ประเทศสหรัฐอเมริกา ซึ่งก่อนหน้านี้ปี 2562 เธอถูกส่งตัวเข้ารับการรักษาผ่าตัดฉุกเฉินที่โรงพยาบาลณสหรัฐจากสาเหตุลำไส้ใหญ่อุดตัน ต่อมาอาการดีขึ้นเป็นปกติก่อนจะเสียชีวิตลงเมื่อวันที่ 24 ธันวาคม 2566 ที่ผ่านมา อั๋นร่ายยาวโพสต์อาลัยไฮโซดารุณีหลังเสียชีวิตที่ตปท.ล่าสุดพิธีกรชื่อดังอย่างอั๋นภูวนาทก็ได้ออกมาโพสต์แสดงความอาลัย ลงบนอินสตาแกรมส่วนตัวเอาไว้ว่า กราบลาส่งอาด้าดารุณีกฤษบุญาลัยณตรงนี้จากใจนะครับ ยังจำได้เสมอในวันที่อั๋นยังไม่มีใครรู้จักเลย แล้วต้องขึ้นเวทีร้องเพลงวันแรก ผู้หญิงคนนี้เดินถือดอกไม้ช่อใหญ่มากๆๆๆมาให้อั๋นถึงที่หน้าเวที โดยที่เรายังไม่ได้รู้จักกันอย่างเป็นทางการใดๆ แล้วบอกว่าชื่นชมทุกอย่างโดยเฉพาะความคิดของลูก ตั้งแต่ในวันที่ยังไม่มีใครสนใจสิ่งที่อั๋นคิดเลยด้วยซ้ำ น้ำใจ และกำลังใจล้นเหลือจากอาด้ามีมาให้อั๋นเสมอ แม้ในวันที่ตัวคุณอาเองอาจต้องการกำลังใจมากกว่าอั๋นด้วยซ้ำ จากวันวานที่ความคิดที่แตกต่าง เคยเป็นเรื่องที่คนบางกลุ่มยังไม่พร้อมยอมรับ อาด้าคือผู้มาก่อนการคือผู้กล้าที่สอนอะไรหลายๆ อย่างให้กับคนรอบข้างมากมายจะเก็บรอยยิ้มเสียงหัวเราะและความคิดบวกของอาไว้ในความทรงจำครับ กอดพี่ฝนน้ำนิ่งและน้ำพุนะครับ